เบื้องหลังผลิตภัณฑ์กลิสเทอร์ คือการคัดเลือกส่วนผสมอย่างใส่ใจ มีกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับได้ เปปเปอร์มินท์ที่ผ่านการรับรองจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์ใช้วิธีการเพาะปลูกแบบชีวภาพ เพื่อความบริสุทธิ์ เรากำจัดวัชพืชด้วยมือ ไม่ใช้สารเคมีรุนแรง เราดูแลระบบนิเวศ โดยให้ธรรมชาติดูแลกันเอง ปล่อยให้แมลงด้วงเต่าและแมลงท้องถิ่น จัดการกับแมลงศัตรูพืช เพื่อรักษาธรรมชาติที่สมดุลไว้ และยังทำปุ๋ยหมักสดของเราเองในระหว่างการเก็บเกี่ยว ด้วยการคืนลำต้นกลับสู่ดิน หลังจากส่วนใบที่มีน้ำมันถูกเก็บเกี่ยวไป ดังนั้นจึงไม่มีส่วนใดของพืชที่สูญเปล่าเลย เปปเปอร์มินต์ในผลิตภัณฑ์กลิสเทอร์มีสูติบัตรพืช เพื่อบันทึกข้อมูลสำคัญและรายละเอียดพืชทุกขั้นตอน ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ จนถึงการสกัด มีการสุ่มตรวจ ตรวจสอบ และบันทึกคุณภาพของผลิตภัณฑ์ตลอดกระบวนการผลิต เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีที่สุด เราใส่ใจและให้ความสำคัญในทุกขั้นตอน เพราะตระหนักดีว่า กลิสเทอร์เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลช่องปากและฟัน ผลิตภัณฑ์จึงต้องผ่านขั้นตอนการทดสอบที่มากขึ้นกว่าผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนอื่นๆของร่างกาย เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัย ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากกลิสเทอร์ผ่านการทดสอบและบันทึกไว้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ รายการ ตั้งแต่การทดสอบวัตถุดิบไปจนถึงการทดสอบผลิตภัณฑ์ตลอดทุกขั้นตอน เราต้องแน่ใจว่าไม่มีสิ่งปนเปื้อนใดที่สามารถเล็ดรอดเข้ามาในผลิตภัณฑ์ได้ น้ำมันจากใบเปปเปอร์มินต์ถูกกลั่นจากใบสดและใบแห้ง ผ่านกรรมวิธีต่างๆ ทั้งการทำความสะอาดและแยกส่วนอื่นๆออกให้บริสุทธิ์ เพื่อกักเก็บรสและกลิ่นหอมของมิ้นท์ให้ได้มากที่สุด โดยไม่ต้องเติมสารละลายที่ไม่ต้องการ ด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์อย่างพิถีพิถัน เราใส่ใจในทุกขั้นตอน ผู้เชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์ของกลิสเทอร์จะทดสอบจนกว่าจะมั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์จะสามารถทนต่อสภาวะต่างๆที่ต้องเผชิญในระหว่างการขนส่งจนไปถึงมือลูกค้าเรียบร้อย มีการทดสอบผลิตภัณฑ์ตลอดเส้นทางการผลิต เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพได้ตลอดอายุการเก็บรักษาตามที่ระบุไว้ และแน่นอน รายละเอียดเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้สำหรับการตรวจสอบย้อนกลับด้วย การเก็บตัวอย่างสำหรับการทดสอบในห้องปฏิบัติการ เราจะเก็บจากทุกล็อตการผลิตเพื่อทดสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ หากชิ้นใดไม่ผ่านการทดสอบก็จะไม่ถูกจัดส่งออกไป เมื่อผลิตภัณฑ์บรรจุลงกล่องเรียบร้อยแล้ว หุ่นยนต์จะจัดเรียงกล่องลงบนแท่นวางสินค้า และลำเลียงไปยังรถบรรทุกเพื่อการจัดส่ง พร้อมส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพจากกลิสเทอร์ให้ลูกค้าต่อไป Glister จาก Amway Glister Healthy Smile Happier You.